สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว BOLDR สี Green Camo เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ แบรนด์ BOLDR เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่ผมว่าช่วงนี้น่าจะเริ่มได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าก็จะเริ่มโด่งดังแล้วนะ แล้วก็จะเริ่มมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันมากๆนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะ แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆนะครับ คือเราจะไม่ค่อยได้เจอ micro brand ที่แบบมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความชัดเจนในดีไซน์มากขนาดนี้อยู่เท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง BOLDR เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมว่าทำได้ดีมากนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะ unique เลยทีเดียวนะครับ โดยที่รุ่น Venture Field Medic เนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะฮิตนะ แล้วก็มีหลาย ๆ เรือนนะฮะโซเอาอย่างเร็วเลย อย่างเช่นตระกูลที่มันเป็นหน้าแพนด้าเนี่ยออกมาเท่าไหร่ก็ขายไม่เคยพอนะครับ ต้อง pre-order อยู่ตลอดเลยนะฮะ โดยที่ตัวนี้ก็เป็นสีใหม่ที่เพิ่งออกมานะ เป็นสีแบบ camo นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็สวยดีมาก ๆ เลยนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกับเรือนอื่น ๆ พอสมควรเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาดูเรือนนี้กันนะฮะ เริ่มที่จุดเด่นแรก ๆ เลยก็คือเรื่องของหน้าปัดนะครับ คือปกติ BOLDR Collection ประมาณนี้มันจะใช้หน้าปัดเรียบๆนะครับ แล้วก็ตัว sub-dial ซ้ายขวาเนี่ยมันจะแบบเป็นสี two-tone นะฮะ หรือไม่ก็สีเดียวไปเลยเรียบๆนะฮะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดลองดูใน detail นะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีการเล่นเป็นลาย camo หรือว่าลายพรางทหารมาแบบบางๆนะฮะ คือตรงนี้เป็นอะไรที่ผมชอบนะ เพราะว่านาฬิกาที่มัน camo มาแบบมากเกินไปอ่ะ มันก็จะดูแบบทหารทหารดูแบบจริงจังเกินนะฮะ แต่อันเนี้ยมันแบบค่อนข้างจะใช้สีที่มันใกล้กันมากนะฮะ อย่างเช่นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ สีเขียวเข้มๆ แล้วก็มีสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ย หลักๆมันก็จะปนๆกันแค่ 3 สีนี่แหละ แต่ว่าแบบสีมันใกล้กันมากเลยทำให้ถ้าเกิดเรามองจากระยะไกลๆนะฮะ มันก็จะเห็นลายแค่บางๆเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยโอเคมันจะแบบไม่ได้กวนตาเรามากนะฮะ ส่วนด้านในหน้าปัดเนี่ยโอ้โหมี detail แบบเยอะมากนะครับ ขอบด้านนอกเนี่ยก็เป็นแบบ pulsation นะฮะ เอาไว้จับชีพจรนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีตัวเลขที่เอาไว้จับเวลาอีกชุดหนึ่งเข้ามานะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะฮะ ซึ่งการที่เขาให้วงจับเวลามา 2 วงแบบนี้มันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมี detail แน่นๆ มากๆนะฮะ ดูเป็นหน้าปัดที่ค่อนข้างจะแบบมีอะไรยุบยับขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ใครที่แบบชอบทางมินิมอลชอบทางเรียบๆอ่ะ เรือนนี้อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามันกำลังแบบแน่นๆนะชอบอะไรที่มันมีขีดๆเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ระบบการจับเวลาของเรือนนี้เนี่ยง่ายๆนะฮะ กดขวาบนตรงนี้ปั๊บเนี่ยเข็มวินาทีมันก็จะวิ่งไปแบบนี้นะครับเข็มจับเวลาเนี่ยมันจะเป็นเข็มนอกสุดนะฮะ ส่วนเข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้มันจะไม่ได้แสดงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคล้ายๆกับนาฬิกา auto นะฮะที่แบบไม่มีเข็มกระดิกให้เรากวนตาเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาในระบบควอตซ์นะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง chronograph ของทาง Seiko นั่นเองนะฮะ ก็เป็นเครื่องที่โด่งดังเหมือนกันนะ นาฬิกา micro brand หลายๆเรือนเนี่ยก็ใช้เครื่องแบบนี้อยู่นะครับ กดอีกทีนึงก็หยุดนะฮะ กดอีกทีนึงก็เด้งกลับไป fly back กลับไปเร็วๆเลย เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown ด้วยนะครับหมุนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นนะครับ เพื่อตั้งวันที่ตรงนี้นะฮะ ช่องวันที่ก็ค่อนข้างจะเนียนตามากเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดหน้าปัดนี่มันเยอะอยู่แล้วอ่ะ จริงๆแทบจะหาช่องวันที่ไม่เจอเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะไปหมดเลย ดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะฮะ ส่วน sub dial ทั้ง 2 วงเนี่ยวงด้านซ้ายเนี่ยเป็นการจับเวลาในหลักนาทีนะครับ ส่วนวงด้านขวาเนี่ยก็เป็น dial ที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ส่วน lume เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับ เพราะว่ามีมาให้แทบจะทุกจุดเลยนะฮะ พวกตัวอักษรพวก marker อะไรพวกนี้ก็มี lume มาให้หมดเลยนะฮะ แต่อาจจะรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นมาน้อยไปหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดมันสว่างมากกว่านี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เท่กว่านี้เยอะเลยนะฮะ ส่วนของกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal เลยนะครับ การตัดแสงสะท้อนเนี่ยทำได้แบบกลางๆนะฮะ ถือว่ายังไม่ได้เคลียร์มากนะ บางมุมเนี่ยยังมีสะท้อนฝ้าๆเข้ามาอยู่นะครับ ต้องหมุนหามุมดีๆเหมือนกันที่เห็นหน้าปัดที่เคลียร์นะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็มาในสไตล์ที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ก็คือเคสตรง lug เนี่ยจะตัดมาตรงๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลักษณะการร้อยสายเนี่ยรุ่นเนี้ยเขาจะเน้นใช้สายนาโต้ที่ร้อยลงไปแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็นสายที่ลอดเข้าไปใต้เคสอะแล้วก็โผล่มาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัววัสดุของเคสเนี่ยเขาใช้เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ โดยที่ texture เนี่ยจะมาแบบเรียบๆเลยนะฮะ เหมือนการพ่นทรายมา ไม่ได้ขัดเงามาเป็นเส้นๆเหมือนซาตินนะ ซึ่งมันก็จะทำให้ดูแบบเป็นนาฬิกา Field Watch มากๆนะครับ เรื่องคุณภาพการผลิตเรื่องความคมเหลี่ยมมุมอะไรแบบนี้ ผมว่ายี่ห้อนี้เขาทำได้ดีมากนะครับ คือแบบคุณภาพดีจริงอะ่ะ แค่จับดูก็รู้สึกแล้วอะว่ามันแบบดีกว่าชาวบ้านมากๆนะฮะ แม้กระทั่งเม็ดมะยมเนี่ยผมยังชอบเลยนะฮะ เพราะว่าแบบมันจับถนัดมือมากแล้วก็มันคมมันดูเนี้ยบอะมันดูมีราคาสุดๆนะครับ ส่วน case size เนี่ยอยู่ที่ 38 มิลนะฮะ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.2 มิลนะครับ แต่ผมจะลองวัดแบบรวมสายนาโต้ให้ดูด้วยนะฮะ เพราะว่าเวลาใส่จริงเนี่ยมันจะหนาขึ้นอีกเยอะเลย ถ้ารวมสายด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 15.6 มิลเลยทีเดียวนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยถ้าเกิดวัดจากเคสนะครับจะอยู่ที่ 44 มิลเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราวัดจากแบบส่วนที่มันยื่นมามากที่สุดของสายนาโต้นะครับ lug to lug ที่แท้จริงของเรือนนี้มันจะวัดได้ประมาณสัก 51 มิลนะฮะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นนาฬิกาที่เคสไซส์เล็กนะฮะ แต่อาจจะต้องเหมาะกับคนข้อมือใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยที่เขาให้มานะเป็นสายผ้านาโต้ที่ texture ค่อนข้างจะแข็งนะฮะ คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความทนทานนะฮะ น่าจะเป็นสายที่ดูทนทานแล้วก็ใช้ได้แบบยาวๆเลยพังได้ยากมากๆนะครับ ดูแข็งแรงสุดๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรื่องความใส่สบายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแบบไม่ได้ใส่สบายอย่างที่คิดนะฮะ สายแบบนี้มันจะแบบแข็งๆอยู่บนข้อมือเราหน่อยอะแล้วก็ถ้าเกิดจะใส่ทุกวันอะมันอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปมันแน่นเกินไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปลุยอะไรเงี้ยหรือว่าเอาไปเล่นกีฬานะ ผมว่าสายแบบนี้ก็จะเหมาะมากเลยนะฮะ ดูแข็งแรงทนทานแล้วก็พังยากมากๆ ซึ่งเวลาอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมก็จะใส่รูประมาณแบบรูที่ 3 ประมาณนี้นะฮะ เหลืออีก2รู ดังนั้นคนข้อมือเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ ร้อยกลับมาแบบนี้นะฮะ สายค่อนข้างจะแข็งนะ เวลาร้อยอ่ะอาจจะต้องแบบออกแรงดึงกันเยอะประมาณนึงนะครับ พออยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะเห็นเลยนะฮะว่าด้วยความที่สายเนี่ยมันมีความหนาแล้วก็มีความแข็งนะฮะ เวลาอยู่บนข้อมือมันก็จะมีความกลางๆออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามองจากด้านบนอ่ะเราจะเห็นเลยว่ามันมีส่วนของผ้านะฮะ ยื่นบนเยอะมากนะครับ ยื่นล่างก็เยอะประมาณนึงอ่ะ แต่ยังไม่สู้เท่าด้านบนนะฮะ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่หักสายกลับไปด้วยนะครับ ซึ่งแบบนี้คนข้อมือเล็กๆ บางคนก็อาจจะ กวนตาหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าแบบมีอะไรแบบชี้หน้าเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็จริงๆไม่ได้ชอบมากนะ คือผมจะชอบสายที่แบบมันเก็บได้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยื่นๆแบบนี้มากกว่านะฮะ แต่สำหรับคนข้อมือใหญ่เนี่ยผมว่าปัญหานี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ น่าจะเข้ากับข้อมือได้ดีมากกว่า แล้วก็ใส่ได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนเรื่องความรู้สึกในการใส่ก็อย่างที่บอกเลยนะฮะว่ามันจะมีความแบบรัดๆแน่นๆหน่อยนะ แล้วก็มันแบบไม่ได้นุ่มมากอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนสายหนังอะไรประมาณนี้ แต่มันก็ยังโชคดีด้วยความที่แบบมันเบาอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่มันก็ถือว่าโอเคอ่ะ เหมือนแค่มี wristband แข็งๆมารัดแค่นั้นเองนะฮะ คือแบบมันไม่ได้ถ่วงอะไรเลยนะ มันเบามากเลยนะครับ คือมันก็เหมือนเป็นการแลกกันไปนะฮะ ก็ยังโชคดีนะที่มันเบาได้ขนาดนี้นะครับ มันก็เลยน่าจะใส่ได้ยาวๆประมาณนึงอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องหน้าตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าตาที่เท่นะ เรื่องสีของหน้าปัดแล้วก็เรื่องของสายเนี่ยมันดูเป็นนาฬิกาที่ให้กลิ่นอายแบบ military มากๆนะฮะ ดูมีความทหารนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทหารสุดเพราะว่าพวกลาย camo มันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นน่ะ ใครที่อยากจะได้นาฬิกาที่หน้าตามันดูลุยๆหน่อย มีกลิ่นอายทหารนิดๆนะฮะ แต่ก็ด้วยความ modern ได้ความเบาความใส่สบายเนี่ย เรือนนี้ก็เป็นหนึ่งใน Field Watch ที่น่าสนใจมาก แล้วก็รูปทรงดูดีมากจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยจากราคาหน้าเว็บเขานะฮะอยู่ที่ 299 เหรียญนะครับ คูณเป็นเงินไทยก็ตีว่าประมาณ 10,000นะฮะ บวกภาษีนำเข้าก็หมื่นนิดๆอะไรแถวๆเนี้ยนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองตามไปซื้อในเว็บเขาได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ